กรณีที่ชาวบ้านตำบลโนนสมบูรณ์ที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะมีปัญหาขัดแย้งรุกที่ป่าสงวนเพื่อทำกินล่าสุดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคมมอบพื้นที่ให้กว่า 9,000 ไร่แก้ไขปัญหานี้นะคะแล้วก็ย้ำด้วยบอกว่าหากใช้ผิดวัตถุประสงค์เพียงรายเดียวจะมีการยกเลิกหนังสืออนุญาตทั้งผืนเลยค่ะ หลังจากที่นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นร่วมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะลงพื้นที่ไปมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าใช้ประโยชน์หรืออยู่อาศัยภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติในพื้นที่เป้าหมายการจัดการที่ดินทำกินให้ชุมชนหรือว่าคทช.ซึ่งเป็นการอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ที่ดินของรัฐในลักษณะแปลงรวมนะคะแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยลดความเหลื่อมล้ำให้ประชาชนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะโดยผู้นำชาวบ้านสะท้อนว่าการได้รับหนังสืออนุญาตให้ทำกินเป็นการสร้างความมั่นใจในการประกอบอาชีพ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ของภาครัฐในการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเพื่อทำกินค่ะ
คือแก้ไขปัญหาตรงนี้มันจะดีในเรื่องของส่วนของจิตใจและความสบายใจคือทำอะไรเนี่ยก็มันจะได้คือทำด้วยความสบายใจแล้วก็มีแรงใจในการทำเพราะเมื่อก่อนเรายังไม่มีชื่อยังไม่มี เอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้อง แต่ชาวบ้านถามว่าทำแล้วเขาก็มีรายได้จากตรงนั้นแหละทุกปี
ค่ะ
แต่ด้วยความสบายใจด้วยความเป็นเจ้าของ
ถ้าทำให้ถูกต้อง
พื้นที่เนี่ย ครับมันยังไม่มั่นใจ ยังไม่สิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไรตรงนั้นคือทำไปมันก็ไม่อุ่นใจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกมอบหนังสืออนุญาตให้ทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติมอบไปแล้วให้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นจำนวน2พื้นที่กว่า 9,000 ไร่นะคะ2พื้นที่ที่ว่าก็คืออยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูเวียงจำนวน800กว่าไร่และอีกกว่า 8,000 ไร่อยู่ในพื้นที่ป่าดงมูลค่ะพร้อมย้ำการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต้องทำให้ถูกกฎหมายห้ามผิดวัตถุประสงค์เด็ดขาดค่ะ
คืนเฉพาะรายได้เพราะว่าคทช.เรามอบให้ 16,000 กว่าไร่นั้นเนี่ยเรามอบให้ทั้งผืน ดังนั้นถ้ามีการซื้อขายกันตรงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยเราจะไปยึดเฉพาะอันไม่ได้เราก็ต้องยึดคืนทั้งผืนเหมือนกันดังนั้นจะเข้าทำนองว่าปลาเน่าตัวเดียวทำให้ปลาเหม็นหมดทั้งข้องถ้าหากว่ามีพี่น้องประชาชนท่านใดทำผิดกติกา ที่ดินคทช.แปลงนั้นก็ต้องถูกยกเลิกไปโดยปริยายนะครับ
สำหรับนโยบายการจัดการที่ดินทำกินให้ชุมชนไม่ได้แจกพื้นที่ป่าเขาย้ำบอกนั้นนะคะแบบว่าเป็นการจัดสรรพื้นที่ทำกินให้ชาวบ้านช่วยกันดูแลป่าได้รับกันแบบแปลงรวมค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมามีคนอยู่ในป่าตามมติครม. 30 มิถุนายน 2541 และอยู่หลังมติ ซึ่งจะจำกัดคนละ 5-20 ไร่ ที่ผ่านมามีการขออนุญาตทำกิน 30 ปี ไร่ละ 25 บาทต่อไร่นะคะ แล้วก็มีการทำสมุดบันทึกให้แต่ละรายด้วยค่ะ ก็มีข้อจำกัดสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ป่านะคะ ดังนั้นระเบียบตรงนี้ก่อนหน้านี้เขามีความพยายามในการสำรวจแล้วล่ะ
อืม ครับ
แต่ก็หน่วยงานภาครัฐบอกสำรวจครอบคลุมแล้ว แต่นี่เป็นอีกมาตรการหนึ่งนะคะ นอกเหนือการสำรวจก็มีการมอบพื้นที่ให้แบบแปลงรวมด้วย
อืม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 